ก็ลงทุนในด้านความรู้สึกสิ การเชื่อมั่นตัวเองไม่แคร์คนอื่นจนเกินไปไม่สนใจคำวิจารณ์คนรอบตัวไม่มัวแต่โทษคนรอบข้างไม่อ้างนั่นโน่นนี่คบแต่เพื่อนดีๆยกโทษคนได้ขอบคุณคนเป็นอย่างนี้ละเจ๋งไหมครับ สวัสดีครับวันนี้มาชวนเพื่อนคุยถึงเรื่องการลงทุนให้กับตัวเราเองบ้าง ปกติเราก็คงเคยได้ยินการลงทุนโน่นนี่นั่นอาชีพนั้นธุรกิจนี้ซึ่งก็ว่ากันไปตามแต่ถนัดนะครับคุ้มบ้างไม่คุ้มบ้างอันนี้แล้วแต่ ผลที่เกิดขึ้น คราวนี้บรรดากูรูหลายท่านก็ฟันธงตรงกันนะครับว่าก่อนที่จะไปลงทุนอะไรด้านไหนก็เอาเหอะ ให้รู้จักลงทุนที่ตัวเราเองเสียก่อน ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นก่อนที่จะไปทำอะไรนะฮะ โดยอันดับแรกควรลงทุนในเรื่อง mindset ของเราที่จะต้องจัดการให้มันเข้าท่าเข้าทางนะครับควรรู้จักจินตนาการถึงความสำเร็จรู้จักวางแผนชีวิตคิดถึงอนาคตรู้จักเป้าหมาย วางไว้ล่วงหน้ายอมเสียเวลาไปกับการเรียนรู้อยู่กับสิ่งที่มีสาระเจออะไรที่มีประโยชน์ก็หัดโน้ตหัดบันทึกเอาไว้พูดง่ายๆว่าทำตัวเองให้มีหลักการว่าอย่างนั้นเหอะ อันที่สองควรลงทุนกับคำว่าวินัยครับ เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องชี้เป็นชี้ตายของความสำเร็จได้เลยนะฮะ เอาง่ายๆต้องทำให้ได้กับคำว่าตื่นเช้าแล้วจัดสรรเวลาให้เหมาะควรในส่วนกิจวัตรประจำวันก็ไม่สับสนเลิกเป็นคนผัดวันประกันพรุ่งมุ่งใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ลงทุนให้กับตัวเองอันที่สามก็คือการลงทุนกับการเงินของเราครับโดยการใช้เงินซื้อประสบการณ์บ้างรู้จักการบริหารจัดการทางการเงินการออมเงินการเพิ่มค่าเสื่อมค่าของเงินการหาที่ปรึกษามาช่วย อันที่สี่ลงทุนให้ตัวเราเองอยู่ในโลกของความจริงครับ ต้องยอมรับกับสภาพปัจจุบันขณะให้ได้คนที่ไม่รู้จักตัวเองเนี่ยน่าเป็นห่วงนะครับเพราะบางครั้งทำอะไรที่เราศักยภาพมีไม่พอหรือไม่สมดุลกันแทนที่จะดีกลับเดี้ยงเป็นไปได้ครับ รวมถึงต้องรู้จักปลุกใจให้ฮึกเหิมทะยานไปข้างหน้าด้วยความแน่วแน่ครับ เรื่องที่ห้า ก็ลงทุนในด้านความรู้สึกสิการเชื่อมั่นตัวเองไม่แคร์คนอื่นจนเกินไปไม่สนใจคำวิจารณ์คนรอบตัวไม่มัวแต่โทษคนรอบข้างไม่อ้างนั่นโน่นนี่คบแต่เพื่อนดีๆยกโทษคนได้ขอบคุณคนเป็นอย่างนี้ละเจ๋งไหมครับ อันที่หกลงทุนด้านกายภาพครับรู้จักกินอาหารเพื่อสุขภาพมากขึ้นรวมถึงเรียนรู้การทำอาหารบ้างการออกกำลังกายให้แข็งแรงสม่ำเสมอเลิกดื่มแอลกอฮอล์ตลอดจนการพักผ่อนนอนหลับ และอันที่เจ็ดต้องลงทุนด้าน การผ่อนคลายจิตใจบ้างนะครับเช่นการอ่านหนังสือการออกไปท่องเที่ยวเข้าห้องอบรมสัมมนาหรือว่าติดต่อสัมพันธ์กับบุคคลในครอบครัวการนั่งสมาธิหรือฝึกจิตให้ใจเย็น ทุกสิ่งเหล่านี้เป็นการลงทุนที่ทำให้ชีวิตเรามีส่วนดีขึ้นทั้งนั้นแทบจะกล่าวได้เลยว่าลงทุนในเรื่องเราเหล่านี้ ยังไงก็คุ้มโอกาสขาดทุนแทบไม่มีเลยดีไหมครับ ทุกวันค่อยมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต THANK's วรสิทธิ์